ไอ้เต้เป็นไง นี่ นี่สต็อป
เออ นาทีนึงอะ ได้เวลา
มาเตยรู้สึก
นี่พอกดสต็อปกดตัวนี้
โอ้โห กูถ่าย อมใส่เถอะ ใส่หน้านี่ก็เลือดไหล นิ่งน้ำเลย
โอ้โห คุณโอมถึงเข้ามาครับ
เออ มีผู้พากย์ครับ
เปี้ยง
มีผู้พากย์ก็ต้องมีผู้ชมครับ
เปี้ยงหนึ่งตลบ เปี้ยงหนึ่งตลบ
โอ้โห มวยไทยไล่เลียง หันเถอะ สวัสด ตวัดเถอะ ใส่เถอะ สูดเลย ตัวมึงอ้วนน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ให้โอมลงไปยี่เดี๋ยวเวลาที่เป็นลูกต้นทองใส่
คนผู้ชมกัน เดี๋ยว เดี๋ยว
ตากไว้ ตากเต็มมา
ฮีเหี้ย เออ เผลอที่เผลอ
มันต่อยเป็นน้ำมันของไอ้เต้ดิ้นได้ เต้ดิ้น ดิ้น
เออ แตก ซับศอก เลือดไหลแล้วครับทีนี้ เออ อย่าหามันไอ้เหี้ย เออ แทงเขา
คุณโอมล็อกคอครับ
ไอ้หมดเอากูแม่
คุณโอมล็อกคอครับ
เอ้ย กระแทกวะ ใส่เถอะ ใส่เถอะ ไอ้โอ้ มึงหลอกมันได้แล้วน่ะ ว้าย ว้าย ต่อยแค่นี้ไม่เป็นไรดอกเหี้ย เตะหน้าเถอะ ขึ้นมาเตะ เตะกระโดดเตะหน้าเถอะ วิ่งใส่กะ วิ่งใส่คางเถอะ เออ เตะหน้านะวะ เตะหน้านะ
โปโลเร็ว
โอ้โหครับ คุณโอม
กดพอ กด
เพื่อนมีทีเด็ด เพื่อนมีทีเด็ด